สวัสดีครับ วันนี้เรามาเก็บหญ้าที่ เหลือจากวัวกิน เสร็จแล้วเราก็เอาไปคลุม ต้นกล้วยในแปลง โปรเจกต์1ไร่ของเรานะครับ เราก็จะใส่รถเข็น ไปนะครับ ไปรถเดียวเลย จะหมดหรือเปล่าไม่รู้ น้ำหนักเขาเบาอยู่แล้วเขาเป็นหญ้าแห้ง วันนี้เรามีผู้ช่วย เกียร์ฟอร์ดมาช่วยนะฮะ เวลาเขาเห็นผมทำงานเขาก็อยากจะมาช่วย ก็เวลาเขา <coughs> วัวเขากินไม่หมดเราก็จะ เก็บไว้ นะครับ แล้วก็ เข็นไปใส่ต้นไม้ ใส่ซะพูนเลย นะเดี๋ยวเราก็จะมา มัด เชือกมัดไว้ วันนี้เราก็มีเสี่ยฟอร์ดนะครับมาช่วยขนวันนี้ ไหวไหมมา นี่ฮะ เห็นเราทำงานเขาก็อยากมาช่วย ช่วยอะไรมากไม่ได้ก็ช่วยเข็นหญ้าเนี่ยแหละนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไป คลุมกล้วยหอม เมื่อวาน ได้ปลูกกล้วยหอมไว้ โอเค อยู่ตรงนี้แหละ อยู่ตรงร่มต้นไม้เนี่ยเดี๋ยวป้าขนไปเอง เมื่อวานทำการปลูกกล้วยหอมไว้3แถว นะครับ3แถว ความกว้างที่6เมตร 6 เมตรก็เลยปลูก2 คูณ 2 เมตรนะครับ ระยะห่าง2 คูณ 2 เมตร เป็น3แถวแถวหนึ่งได้อยู่ เดี๋ยวนับให้1 2 3 4 5 6 7 8 8 8 3 24ได้24ต้น นะครับตรงนี้ปลูกไว้ เดี๋ยวเราก็จะเอาหญ้าไปคลุม แปลงตรงกลางก่อนเพราะว่า ตรงกลาง ความชื้นของน้ำ ที่อยู่ด้านข้างกระจายเข้าได้ช้า เพราะฉะนั้นเราจะคลุมตรงแปลงตรงกลางก่อน ด้านข้างก็ยังมีความชื้นอยู่ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นฤดูแล้งนะช่วงเดือนเมษายน ถามว่า ต้องรดน้ำอะไรเยอะแยะไหมก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่หรอกเพราะว่า ดินที่เราทำการขุดถมขึ้นมาตรงนี้ นะครับก็คือดินที่อยู่ด้านล่างเป็นดินโคลน เพราะฉะนั้นดินโคลนเนี่ยเขาจะยังมีความชื้นนะฮะ ยังเปียกอยู่ตอนนี้เราอาจจะเห็นแค่ด้านหน้าดินเนี่ยแข็งเฉยๆ นะแต่ด้านล่าง ขุดลงไปประมาณสักคืบหนึ่ง นะด้านล่างยังเปียกอยู่เพราะเขาเป็นดินเหนียวนะครับ นั้นดินเหนียวก็จะเก็บความชื้นได้ดี นะครับ จะแห้งยากนะฮะแห้งยาก นะอันนี้ก็คลุมไปแล้ว7ต้นเนาะมีแค่ หญ้ามีแค่นี้ก็คลุมได้แค่นี้เนาะไม่เป็นไร เดี๋ยวมีอีกแล้วค่อยเอามาคลุมเรื่อยๆนะครับ นะจะเป็นมูลวัวนะ เราก็ ทั้งมูลวัวทั้งหญ้า นะเราก็เก็บมาพร้อมๆกันแล้วก็เป็นการใส่ปุ๋ยไปในตัว นะครับ แถวนี้ยังไม่ได้คลุม นะยังไม่ได้คลุม ยังไม่มีหญ้าเนาะ แปลงนี้ก็จะ ล็อกนี้เนาะล็อกนี้ก็จะเอาไว้เลี้ยงกบนะครับเลี้ยงกบแต่ตอนนี้มีปลาช่อนอยู่2ตัวไม่รู้เราจะเอาเขาออกได้ยังไงเนาะ มีปลาช่อน2ตัวตัวไม่ใหญ่ครับตัวประมาณเท่านิ้วโป้งเท้านี่แหละ นะแต่ว่าถ้าเราเอากบลงเนี่ยมันก็จะเป็นอาหาร ปลาช่อนอย่างดีเลย นะ ตอนนี้ก็เปิดน้ำใส่ไว้เพื่อที่จะ ให้มี การเก็บน้ำไว้นะฮะแล้วก็ เป็นการพักรักษา ดินไว้นะครับเนี่ยฮะ เดี๋ยวจะต้องเอาผ้ามาล้อม รอบให้หมดเลยจำนวน1งานตรงนี้ นะจำนวน1งานตรงนี้อาจจะ1งานกว่าๆนิดนึง นะครับ นี่ฮะก็จะ ล้อมรอบแล้วค่อยเอากระชังน้ำเนาะ <coughs> มาใส่ ในน้ำแล้วก็เพื่อที่จะ ซื้อลูกออสกบมา ปล่อย เลี้ยงให้เขา โตประมาณสัก1 นิ้วเนาะ นะหนึ่งนิ้วถึง2นิ้วเราค่อยปล่อยเขาลงไปด้านนอก ถ้าหากว่า ยังเป็นลูกออสอยู่เนี่ยลงไปก็คืออาหารปลาช่อนดีๆนี่เอง นะครับ โอเคครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะฮะเดี๋ยวเราก็เจอกัน คลิปหน้านะครับนะขอบคุณครับ